เนาะ บุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำชงได้
โดย
โอ้ต้นเดือนลำลำแต่เด้นี่เนาะ มื้อเช้านี่ก็สิหลายเนาะคนเนาะเพิ่นมามูมาทานเนาะ
โอ้ อืม โดย
โดย
เต็มเบิดเลย
เต็มหมดเลย เอาสัตว์เนาะ
บ่ให้น้องไอ้เขียวให้อยากพาเมื่อสิแล้วบ่ให้น้อง
โดย
โดย อ่ะพี่น้องไปทางบ่าวตูนเนาะ ก็มา โมบุญเนาะโดยน้ำพอ แล้วก็พอเฒ่า แม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวตูนเด้อ
โดย
ขอให้บุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่ง ให้เฮงๆปังๆเนาะ สิ่งสำคัญก็ขอให้วิว
หาเชงก็หมากป่าเลย
เขียวยุ่งๆเด้อพุ่งขึ้นคือน่ะ
บั้งไฟแสนบ่
โดยเพียงเสียนบังไฟ
โด
บัตร
ล้านนี่เด้
ย
อันนี้มันก็ชีมาซื้อเองเขา
อโดย
สา
อยู่ดีมีแฮง
ธุ โดย
เอาป้าเอาอวยพรให้เพิ่นผู้ใหญ่ นี่ตังน่ะเนาะ ป้าบ่เตียง บ่ตูน
โดย
ตูน
เจ้าอยู่ดีเจ้าเจ้ายืนให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อหาเงินหาคำกะ
โดย
ให้โชคให้มานให้มีเงินมีคำมาหาเจ้าเด้อบ่ตูนเด้อ
สา
โอ้ย
ธุโดยพี่น้องเลย เอาไปเนาะเงินมา นอกเหนือจากหมู่พี่น้องเลยทำมาตูนก็ว่าสิ เอาจังซี่ซะเนาะมันก็ลายแหละ มาตูนสีซอยเอาเป็นเงินเป็นคำเอาพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าหมู่บุญคือกันพี่น้องเลยเนาะ ที่แรกก็ว่า ทางมาตูนว่าสิ ขึ้นไปเอาน้ำอยู่ในห้างบัดคงสิบ่ว่างดอกว่าก็เลย ว่าสิซอยน้ำเอาน้ำมาหมู่น้ำแน่นั่นนะก็เลย
โดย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 
คงสิยุ่งๆอยู่บัดนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเอ้าเอาเป็นเงินซะนะพี่น้องเลย
ที่ก็ได้
โดย1 ล้านกีบพี่น้องเลยทั้งบ่ตูนซอย ทั้งบ่เตียงเนาะทำบุญ น้ำพ่อแล้วกับ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคอยซอยเจ้าเด้อ
โดยโอ้
1 ล้านกีบพี่น้องเลย
โดย
เนาะ
ซอยทำบุญนำพ่อ
ซอยทำบุญนำพ่อเจ้า
บ่เตียงเนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบ่ตูนเนาะพี่น้องเนาะซอย เฮ็ดบุญนำพ่อแล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เนาะก็ขอให้บ่ตูนได้บุญหลายๆเด้อเนาะบ่ตูนให้มาล้านหนึ่งก็ขอให้กลับคืนหาบ่ตูน100 ล้านพันล้านเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ขอให้มีความสุขและก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ สาธุ
เนาะหรือว่าบุญกุศลพี่น้องเอ้ยกะบุญนั้นใหญ่ดวงในครั้งนี้ทางบ่ตูนกับเพื่อแผ่พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญเอาศีลนำกันเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทั้งหลายเด้อเนาะบุญในครั้งนี้ขอให้ฮอดให้เทิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC และผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ห่างแล้วพี่น้อง ห่างแล้ว คณะหมอลำเพิ่นเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โธ่ สงสัยหากะมานี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งบ่าวจันทร์ถ่ายไปมื้อเช้านี่ก็ยังบ่เห็นว่าซั่น สงสัยมาฮอดจอดถึงเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทั้งบ่าวตูนหากะเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ มาก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบเจอกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ฮู้กันดีพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนของบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็มาหมู่มาทานพี่น้องเอ้ยเนาะ แผ่สีสิวเปียงบ่ายในจักหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาหมู่นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คณะหมอลำเรื่องเนาะ นี่เพิ่นก็มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังห้าง กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์เวทีของเพิ่นเนาะ ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ห้างจับเจือเด้อเนาะ เต้นโศกเศร้าคักหลายรถ ครึ่งครึ่งข้างลงแฮงเด้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งบ่าวตูนน่ะก็ยากเวียกแน่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็เลยบ่ได้มาแต่เช้าๆ เลยบ่ได้มา มาช่วงบ่ายเอาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่ายากเวียกนำเพื่อนแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาหมู่ช่วงเช้า มาหมู่ช่วงบ่ายเอาเนาะ เสียงก็สิแปลกๆ แน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย คือขี้มูกตันหลัง <laughs> เป็นหวัดเป็นไอ มันอยากหนาวๆ พี่น้องเอ้ย สิว่าแล้วก็ได้เนาะ เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อครบมื้องันพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าบ่แม่นมื้อแท้ซะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ้นแหละสิเป็นมื้อแท้เนาะ มื้ออื่นเป็นมื้อแท้พี่น้องเอ้ย มื้อตั้งมื้อโฮมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซั่นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป้า อันเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเกาะนี่พี่น้องเอ้ย สะแนนซั่นบ่ เพิ่นว่าจั่งใดนี่ เพิ่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย ที่ตั้งกองบุญบ่แนวใดพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวตูนสิเข้าหมู่บุญก่อนพี่น้องเอ้ย แขกคนมานี่ก็หลายผู้ รถก็จนเข้าซะบ่ได้ จอดไว้อยู่ผู้ รถบ่าวตูนก็จอดไว้อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเบิดเด้เนาะทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ละผู้ละคน มาหมู่มาทานแล้วเบิดละบ่หรือจังใด เนาะโอ้ ถนนหนทางก็สิแคบแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย รถ ไปก็ลำบากเนาะใช่ล่ะโอ้ย เบิ่งไปแน่ผู้ย้ายมาฮอดรถพี่แหละอันนี้ ปาดโต ย้ายมาฮอดพี่ละบ่ คือไวแท้ <laughs> เอาเดี๋ยวไปมู่บุญก่อนเด้อ มู่บุญก่อนโอ้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ แน่นนึบเลยพี่น้องเอ้ยถนนหนทางสิแคบแน่หน่อยนึง เนาะ ใส่ได้แปลนเอิดเติดอยู่มันนี่บางเบิดบ่พี่น้องเอ้ย เนาะแขกคนคงสิเมื่อไปเด้อล่ะ พี่น้องเอ้ยคงสิเก็บโต๊ะเก็บตังค์กันเนาะโอ้ยทางบ่ต้นก็ย่าง ไปเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย พาน้องมีกเพิ่นไปซื้อเสื้อทั้งบ่ตูนก็เอาน้ำแน่โตหนึ่งพี่น้องเอ้ยผัดชื่อผัดน้องเพิ่นลืมถือเอามาของบ่ตูน ก็เลยเมื่อเช้าน่ะแล่นขึ้นไปตามหาเสื้อเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็เลย บ่ได้มาซ้ำช่วงเช้าเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เฮามาช้าดีกว่าบ่ได้มาเนาะเฮาก็มานี่ล่ะมาตุ้มโฮมมื้อก็เบิดมื้อละมื้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเซ็นเข้าเบิ่งมีไปนั่งอยู่แน่พี่น้องเอ้ย แฟนเบิดป่านนี้เนาะ เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
มาได้งานนี่
โอ้
คือบ่
ย
พี่หน้าเพิ่นจังมา
โอ้ย เนาะ
โคตรเลยนี่
ว้าว
โอ้
ว่าเปลี่ยน
ข่อยว่าข่อยคนละค่ายหมู่แน่
ข่อยว่าข่อยสุดท้ายหมู่
แม่น แม่นบ่
ตอนนี้นะ
เออ
มาบุญยังดังข่อยอีกเด้
สรุปแล้วนี่มันข่อยบ่
เจ้าบ่
เจ้า
โอ้ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยได้ๆเด้อเมื่อเช้านี่ไปตามเชื่อ
อันอยู่หลังบ้านมีนั่นบ่ มีหมาหุ่งหมาหิ่งบ่คือตำหุ่งกินบ่
นั่นน่ะ
ไปตำหุ่งกันเลยเด้อ
ไปตำบักหุ่งโอ้ย
อยากกินส้มไหม
อยากกินส้ม
สบายดี
โดยสำบายดีพี่น้องเอ้ยมาหมู่มาทานนี่แหละ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปใช้มาคือว่าช้าแท้
ฮะ ไปตามเสือกันยังว่าน่ะ
แง่บ่บุญ
พาน้องเพิ่นไปซื้อเพิ่น
เชื่อมันสำคัญกว่างานข่อยได้บ่บุญ
<laughs> บ่
จะคิดเบิ่ง
บ่ก็คำนวณมึงไล่ช่องห้านบ่ได้มื้อเช้านี่น่ะ ห้านตัวชื่อนั่นบัด เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วว่าซั่น ข้อยก็เลยว่า ห้านอีกเด้บาทนี่ว่าก็เลยคิดได้ว่าห้านตัวน้องเพิ่นซื้อสงบาทนี่ก็เลยไปตามอีก ไปพัด ไปแต่เช้าพัด ห้านเพิ่นบ่ทันเปิดบาดนี่
โดย
กลับไปไหมข่อยก็ได้ จังว่าไปตามมึงเนาะโอ้ทางแม่เราเก็บไว้ให้อยู่ น่าก็เลยยังโชคดีไป
โดย
น้องเพิ่นเก็บ จับเอามาบ่เบิดเมื่อวานนี่ได้ส่งได้เสื้อเพิ่นลืมหมดเสื้อเฮาบาดนี่ว่ะ
โดย
ตายแล้วนี่ว่ะ <laughs> ก็เลยไปตามเอาก็บ่เป็นหยังแล้ววะเนาะบื้นก็ยังเบิดมืออยู่
โอ้สิเป็นกันที่ได้เนาะหมู่บ่มาก็
มันแล้วเลยติ
สิเป็นก็บ่ว่าเฮ็ด้ได้สายยาแล้วหมู่บ่มาก็ยาแล้ว
โอ ยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะว่าแล้วก็ไปได้สำบัดนี่ใช้
โดย
ทั้งได้เจ้าบ่เป็นคนฮับนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ทางป้าเพิ่นนั่งอยู่
บ่
มาข่อยสิทำให้ก็ได้มา
เอาซั่นบ่แล้วก็หานึกว่าบ่บุญขอเอาบุญนำกันได้
ใส่เข้าไปแล้ว มันบ่ได้ธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย
บุญเจ้าอย่าปฏิเสธได้บุญนะคอยสิบอกให้
บ่จับกล้องนี่ก็บ่มักปานใด
บุญค้ำน้ำชูได้สิบอกให้เนาะ บุญค้ำน้ำชูบุญค้ำน้ำชงได้
โดย
โอ้ต้นเรื่องอำลำไปเด้นี่เนาะ มื้อเช้านี่ก็สิหลายเนาะคนเนาะคนมามูมาทานเนาะ
โดย
โดย
เต็มมืดเลย
เต็มหมดเลย เอาสัตว์เนาะ
บ่ให้น้องให้เขียวให้อยากพาเมื่อสิแล้วบ่ให้ห้อง
โดย
พี่น้องไปทางบ่าวตูนเนาะ ก็มา โมบุญเนาะโดยน้ำพอ แล้วก็พ่อเฒ่า แม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวตูนเด้อ
ได้ทำป้า สูบบ่
ขอให้บุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่ง
ไม่สูบเอาเด้อ ไม่ได้ว่าป้าเรียกหมากเที่ยง
ให้เฮงๆปังๆเนาะ
ไม่ได้ว่า
สิ่งสำคัญก็ขอให้วิว
หาชื่อก็หมากป่าเลย
บัดอัน
เขียวยุ่งๆเด
ย่ำเจ้าเดิน้เที่ยงกับเกิดแต่หน้าตาเที่ยงเขาพาจนฮอดบ้านคือสิเบิ
อพุ่งขึ้น คือ
บังไฟแสนบ่
ดแดดนึง
โดยเพียงเศษบังไฟ
โด
ฝาก
ล้านนี่เด้
ย
กันย่าไปก็ชื่อเขาชื่อเองเขา
อโดย
สา
อยู่ดีมีแฮง
ธุ โดย
ป้าเอาอวยพรให้เพิ่นผู้ใหญ่
ก็
มีตังหน้าเนาะ ป้าบ่เตียง
จะมาบ่นะป้าบุญ
บ่ตูน
โดย
ตูน
เด้อว่าตูนเจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ้าเจ้ายืนให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อหาเงินหาคำกะให้โชคให้มานให้มีเงินมีคำมาหาเจ้าเด้อบ่ตูนเด้
โดย
สา
อ
ธุโดยพี่น้องเลยเอาแต่เนาะเงินมา นอกเหนือจากหมู่พี่น้องเลยทั้งหมดต้นก็ว่าสิ เอาจังซี่ซะเนาะมันก็หลายแหละ มาต้นสีซอยเอาเป็นเงินเป็นคำเอาพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าหมู่บุญคือกันพี่น้องเลยเนาะ
โชยหยังก็ได้บุญ
โดย
เอาเห็นท่านตาโดดนี่
กันนั่นแหละโช
บุญพันตายดิ
บุญท่านตาดีเด้อก้นน้อยแก่ใหญ่ก็ได้เด้อ
บุญกลับเลยนี่
โ
สาธ
โดย
ุเอาบุญน้ำกันลูก
ดย เจ้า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 เนาะ
ทำเลยทำบุญให้ได้ด้วยเหรอ
โดย
คนเล่นหน่อยก็ได้หลายได้เฮ็ดบุญ
บุญหน่อยก็ได้หลายเนาะ
กันกับลูกหลานทหารเลย
โดย
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
ที่แรกก็ว่า ทางประตูนว่าสิ ขึ้นไปเอาน้ำอยู่ในห้างว่าคงสิบ่ว่างดอกว่าก็เลย ว่าสิซอยน้ำเอาน้ำมามูน้ำแน่นั่นนะ
โดย
คงสิยุ่งๆอยู่วันนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเอ้าเอาเป็นเงินซะนะพี่น้องเอ้ย
ที่ก็ได้
โดย1 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนซอย ทั้งบ่เตียงเนาะทำบุญ น้ำพ่อกับ
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปแล้วบ่ครั้งหนึง
ทางพ่อนี่เฮ็ดครั้งหนึงแล้ว
โดย
แม่เฒ่าครั้งหนึงแล้ว
พ่อเฒ่าครั้งที่แรก
พ่อเฒ่านี่ยัง
ค
เฮ็ดครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกแล้วพ่อเฒ่า
โดยว่าไงก็คือจุดประสงค์ก็อยากเฮ็ดให้พ่อเฒ่า แต่ว่าบัดนี้พ่อได้เฮ็ดแต่ก็เฮ็ดเบิดเลย
อยากเฮ็ด
ประมาณนั้น
เพิ่นอีกรอบ
เฮ็ดให้รอบสอง
รอบสอง
คุณไปก่อนก็ได้รอบสองพ่อเฒ่าไปน้ำหลัง
พ่อเฒ่านี่เป็นคนไทยนะประตูเจ้าหูหรอ
ป้าโตเรามาถากครอบสั่งครัวอยู่ที่
แม่เป็นคนยโส
คนยโส
แม่คนจังหวัดยโสธรนั่นเนาะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ล่วงลับไปแล้ว
แม่
หลายปีอยู่หรอกเนาะ
แม่ ประมาณ3-4 ปี3 ปีบ่
3 ปีบ่
3 ปีแล้วเสีย
3 ปีนี่แหละ
ประมาณ
ที่นั่นนี่สายเนี่ยวันที่3
ได้
ตกมาปีนี้ก็ได้มีโอกาสก็ได้เฮ็ด
มีต้นเด้อต้นเด้อต้น อันนี้น่ะเป็นทั้งพ่อแล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ในส่วนของค่อย
โดย
แต่ว่าอ้วยไปทั้งพุ่นไป
ปลาตัวสองสร้อยได้บ่
อันนี้ต้นรวม
ต้นรวม
ต้นกระพึกสามัคคี ผู้ใดอยากทำบุญทำกุศลก็ห้อยใส่ผู้ละ5ผู้ละ10ผู้ละ1,000 กีบ2,000 กีบก็ได้
โดยแล้วแต่ใจศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธา อันนี้ไปมอบให้วัด
จังเบิดจังมวนนี่ก็ลงวัดไปเลย
วัดหมดเลย อันนี้ก็ลงวัดคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของทางครอบครัวเฮานะ
ครอบครัวเจ้า
ละห้าทางใช้กระโปรง
แม่ แม่ทำให้ใจของบุญแต่ว่านั้นมันบ่เกี่ยวกับของบุญ
โดย
โดย
เป็นต้นรวมเนาะ
โด ย
เอาไปสีซอยทำน้ำอีกดูพี่น้องเลยเนาะต้นรวมนี่ก็ได้
ต้นละ5ละ10ก็ได้แล้วแต่เด้อเอาบุญน้ำกัน
ศรัทธาเนาะเอาบ่เตียงเอาข่อยซอยเจ้าเด้อ1 ล้านกีบพี่น้องเลย
โดย
เนาะ
ซอยทำบุญน้ำพอ
ซอยทำบุญ
บ่เตียงเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณเวลาอีกครั้งหนึง สำหรับบ่ตูนเนาะพี่น้องเนาะซอย เฮ็ดบุญน้ำพอแล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เนาะก็ขอให้บ่ตูนได้บุญเป็นหลายเด้อเนาะบ่ตูนให้มาล้านหนึงก็ขอให้กลับคืนหาบ่ตูน100 ล้าน1,000 ล้านเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ขอให้มีความสุขและก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ สาธุบ่ตูนก็ได้น้องเอ้ย
กันคือกันเนาะ เอาบุญน้ำกันพี่น้องเลย
เนาะมอบไปทางทำเมเลย
โดย
ประตูนซอยล้านหนึ่ง
สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อกว้างให้กว้างห่างให้มี
โดย
แม่ก็ลุกแน่นอนแน่ ยังเดี๋ยวไปเดี๋ยวนั่นไป
คือว่าแล้วมันเนาะมันเป็นงานเนาะมันก็จังซี่ละสิเมื่อยๆแน่หน่อยนึง
ส่งมาจากมือเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ป่านนี้ ให้ยายเด้อนั่งบัดนี้เด้อไปเฮ็ดกับข้าวแล้วข้าวเมื่อบ่ได้ไม่ครัวน่ะ
โดย
เป็นยังไง
ไปใจกับเมื่อแล้ว
ป้า
เที่ยมากได้
ป้านั่งนะฮะ
อยากเที่ยมากแต่บ่มีปุ๊บบ่มีอยากใช้ข้าวหมาก
สักขวกับขมัก
แม่ว่าหอยให้สิได้หอย
เที่ยมากเนาะแล้วเราบ่ได้เที่ยมากแล้วบ่ลืม
เมื่อได้ไปเมื่อเที่ย
แต่เมื่อ
เที่ยวให้แม่นะ
คือบ่ถือว่าโลด
ไปเบิ่งบ่เด้อ
บ่แต่ที่ว่ามาเที่ยวพี่ระยา
ยามาชื่อเบิดบ่น่ะ
เบิดแล้วแต่ที่เมื่อ
บอกกับว่านั่นมีขวไว้อยู่เขาไปเอาเองก็ได้
บ่มันบ่ได้มีนะคะ
มันนี่จริงที่เมื่อเอาข้าวหมากเอา
ไปแล้วไปขว
มา
บ่แล้วกันเนาะใช้อันมีธงอยู่ว่าบ่เตียงทีนิดอยากเก็บต้นรวม
เด้
อยากทำบุญนั่นให้ในวัดนะ
นะ นะ
เลย
ใช้เงิน
ส่งใช้เงินใช้
นะใช้เงินหอยต้น
เลย
นี่มาพี่ก็ได้มา
<coughs>
พี่มาพี่มาพี่
มา
มากล้องมา
ไปพูดแล้วบุญนี่
ข้างโอ้ย
ข้างไอ้โอ้ยนี่แม่รอด
เอา
จะได้เสร็จเนาะ บุญใดบ่บุญเลย
เนี่ยเราเอาบุญมาคู่แล้วว่าถ้าเป็นงานไหนเรา
ไป
เราจะมูว่า ค่าในใจก็บอกว่าอดจับไปก่อนก่อนจักหน่อยอย่างประมาณนั้นนะประมาณนั้น
เอาบุญใดสิบอกเลย
แล้วก็มีแนวว่าของเราอ่ะ
ข่อยก็ลงไปเอาบุญอยู่เช้านี่แต่ว่าขับรถตำตอดอกจำปาเตะ
บุญออกดอกออกผลเลย
ออกดอกเลย
ผู้ใหญ่
กูใหญ่เอาไป <laughs> เอาไปซ่อมเลยเดี๋ยวนี้
เอาไปสอบแล้ว
ไปซ่อมแล้ว
ส่งผลคักดี
ส่งคนดี
เนาะ
เฮ้ยว่ะ
ไปบ่เตียงนี่ใบไม้แท้อยู่บ่
บ่มีนะ
บ่มีบ่
แต่จะน้อยน้อยทำได้นะ
น้อยซ้ำ10ใบ10ใบ20ใบ5นี่แหละก็ได้มันยายมันเต็มเลยนะ
เด็กตู้มี
เลยเอาเบิ่งมา
น้อย
ไปรถเตียงนะ
กันเด้อกันเด้อมาใส่นี่ช่วยเพื่อนก่อน
ซอยมันจะบุญกุศลทั้งนั้นได้ มาเด้อบ่ยาวเด้อเรื่องกินเป็นที่หนึ่งเนาะเจ้าเนาะ
เราถ่ายเจ้าเด้อ นี่เรานะ
ข่อยเห็นข่อยไปตามมาปกอยู่ว่าข่อยเนาะ
โอ้มาชูกินบ่
ข่อยมาสู่ยังกินมันย่อจะได้เนี่ย
โอ้ยเอาเอาเนาะ
สาเหตุแท้
เนาะ
เว่าข่อยบ่หยอกซื่อๆเลยโอ้ยเนาะ
ขายถูกแล้ว
ตาเรายังเงียบไป
ยังนั่น
ฮะ
อันโม่เพิ่นยังบ่ได้มากู้ไก่ลืมเลย
อ๋อ
บ่มีบ่ หมูบุญแล้วไปเล่นมากุ้งไก่ เนาะ
ใส่ถุงก็ไม่มีนะ
นี่ล่ะของป้ากันยังพัน
บ่ หลายบ่
ยัง
ใส่ไปทางไหนได้บาทนี่ยังบ่เต็ม
อันนี้แหละต้น
ต่อกันก็ได้ประตู
ลงมาเนาะ เอ้ยัง
ต้นนี้ไปมีใส่กันนี่ใส่บ่ได้บ่เตีย
ใส่ได้ แต่เฮ็ดบุญนะ
โอ้เดี๋ยวผมเรียกมาก่อน
แม่
ต้นรวมบ่ยาวเว้ย
ต้นรวม
ต้นรวมไป
ต้นเงินต้นทอง
เลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
บุญ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
โดย งามงามงาม
ใบละ1,000 บาทให้งามนะ
โอ้ยเดือดมาก
แต่ว่าใบ20,000มันเข้ากันเด้คล้ายๆแบบ
แมนแมนแมน
ออกสีแบบแจ่มแดงๆอะนะ เนาะงาม
ลงมาก็ได้เนาะเนาะ
ต่อก้นมันน่ะนะ
เลย
หนีบเงินได้บ่
ว่า
หนีบเงินเลยบ่
บ่มีส่วน
ก็หนีบใส่อันนี้เด้ใส่
ขากนี่บ่
เจ้าบ่ยู่ขึ้นอีกวะ หนีบเงินได้บ่ได้มันขาดแม่นหยัง
เห็นเนาะ นี่ไปรักหรอวะ
โอ้
บ่ยันบาป
บ่ได้จักบาปอะไรตะกี้นะ
คือบุญ
แม่นดีบ่
เอาของแท้นะตะกี้นะยังน้อยเนาะ
จังว่าเจ้าก็ได้
โอ้
มีก้อนเก่งเนาะบ่
เอาเดี๋ยวครับขอใช้ตัวนี้ก่อน
ใช้รถใช้รถใช้รถ
แป๊บหนึ่ง
ตัวนั้นได้เท่าไหร่
เต็มเบิดแล้วบ่ ตัวนั้นบ่ทันเต็มก็ใช่เต็มแล้วเนาะ
ใส่ปลายมานำ
โอ้ของบืนไม่มงใส่เลย
เต็มเลย
ใส่นี่ก็ได้ประตูนะ
ด้วย
สมมุติว่านี่สมมุติว่านี่เห็นเป็นสีรถ
ต่อนี่นี่ได้บ่
แม่นเฮ็ดได้ก็ได้
สีรถเป็นมันจะงาม
โดย
เฮาแม็ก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 นั่นก็ได้นะเป็นหยัง
ก็คือกันเนาะ
ได้กันเบิด
ห้อยใบหนึ่งนี่ก็สี่ห้าใบแห่งดีนี่ ล่ามย้อนลงไปครึ่งปีบนี่นี่บอกเนาะเนาะฮะ
ประธานป้อง channel
ให้เราเฮ็ดเองเราเป็นยังไง
โอ้ยเรามาเราให้ได้บาทนี่
ฮะ
สั่งว่าแท้
เขาว่าให้เจ้าไปเฮ็ดได้
แม่นบ่
เออ คือได้เขาอะ
เอาจังหน่อยก่อนนะเสนอติดต้นเอาบุญเอาชินแผ่บุญกุศลอันนี้ก่อน
ฮะ
ไปบ่ได้
เออได้ได้แต่เอาดูใช้เดี๋ยวไปเอาท่าน เดี๋ยวเอารถออกไปนี่ก็ได้ต้นมึงเด้อต้นเด้อ
โอ้ย
รถไปเอาท่านก็ท่านก็ว่าโอ้ยมาย่างที่เจ้า
เอ้าเบิดไว
หักแล้วจ้ะ
บาทนี่
ไปข่อยสิเอาลูกมานอนก่อนนี่
เอ้าให้ก่อนติดแล้วก่อน
<laughs>
ຕິດແລ້ວກ່ອນ ຕິດແລ້ວກ່ອນ.
ເອົາ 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 ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ປານນັ້ນຍັງຊິວ່າຢ້ານເນາະ ເພິ່ນນັ້ນ ອັນນັ້ນຢູ່ ລົມພັດ ລົມພັດກໍບຸນເດ້ ລົມພັດແຮງນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ
ເອົາ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃນສ່ວນນີ້ເນາະ ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ໄປທາງໃດອີກບາດນີ້? ໂອ້ຍ ເນາະ ເມືອງນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໄດ້ຕານີ້ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ກໍຊິເປັນຕົ້ນລວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເງິນທາງບ່າວຕູນກໍພ້ອມຄອບພ້ອມຄົວກໍໄດ້ທຳບຸນ ທຳບຸນສິນເນາະ ຫຼືວ່າບຸນກຸສົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບຸນນັ້ນໃຫຍ່ດວງໃນຄັ້ງນີ້ ທາງບ່າວຕູນກໍເຜື່ອແຜ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເອົາບຸນເອົາສິນນຳກັນເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງທັງຫຼາຍເດີເນາະ. ບຸນໃນຄັ້ງນີ້ຂໍໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ແລະຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕູນຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລະ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ບ່າວຕູນຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕູນລາພີ່ລານ້ອງໄປໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພໍ່ບຸນ.
ເອົ້າ
ມາ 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 ໂອ້ຍ ຫັນໄປຫາແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ໂອ້ຍ ລາວທັງໜ້າບູດໜ້າບ້ຽວຢູ່ ລາວໃຫ້ຂ້ອຍບຸນເດ້ ບໍ່ບຸນເດ້.
ສາວຂ້ອຍໃຫ້.
ອໍ ຊັ້ນບໍ່ ຊັ້ນ ເອົາ ສຳບາຍດີເດີ. ໂດຍ ເອົາ ສຳບາຍດີເດີທາງນັ້ນເດີ. ເວົ້າຍາວຂະໜາດ <laughs> ເວົ້າຫຍອກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າຈອຍນຳແດ່ ລູກສາວຊິຫຼັບບໍ່? ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ເອົາ ເນາະ.